ช็อตไฮไลท์ โมเมนต์โดนใจของเหล่าดาราในงาน iQIYI Scream Night สองพันยี่สิบห้า ไฮไลท์แรกต้องยกให้หลิวอี้หนิงและจางหลิงเฮ่อค่ะ ที่วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ประกาศรางวัล ผู้จัดงานเนี่ยเขาก็ช่างจัดแจงนะ ได้เลือกเสาไฟแห่งวงการบันเทิงจีนที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ แถมหล่อมากๆเนี่ยมาประกาศรางวัลคู่กันค่ะ คือคู่นี้เขามีความพิเศษนะคะ ออกมาอย่างแรกที่ทำก็คือปรับขาไมค์นะจ๊ะ ปรับขาไมค์ไม่พอ คือคุณเขาก็ต้องก้มด้วยค่ะ ต้องก้มลงมาอีกนะคะ เพราะว่าความสูงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสูงมากๆ แล้วก็ดูดีมากๆเลยแหละขายาว แถมบนเวทีนะคะ คู่นี้เนี่ยเขาก็แซวกันฉ่ำพูดคุยกันแบบน่ารักเป็นกันเองมากๆนะคะ ด้วยความที่เขาสนิทกันอยู่แล้วนะ ก็ต้องบอกเลยว่าสองคนนี้มาคู่กันมันดีต่อใจมากๆเลยจ้า ที่สำคัญโมเมนต์ของจางหลิงเฮ่อก็น่ารักค่ะ วันนี้นะคะจางหลิงเฮ่อเนี่ยก็ได้รับรางวัลในบทคุณหมอเหอนะคะ จากซีรีส์ The Best Thing นะ และนี่ค่ะก็คือ react ของยายข้าวต้มนะคะ มีความแบบส่งแรงเชียร์น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยเป็นรูปหัวใจจ้า คู่นี้เนี่ยก็คือเคมีดีนะคะ ตั้งแต่ในซีรีส์แล้วนะ อยากจะให้มีซีรีส์ด้วยกันอีกสักเรื่องเลยจ้า ส่วนแก๊งเมาส์ฉ่ำนะคะ งานนี้ต้องยกให้โต๊ะนี้เลยค่ะ ที่ประกอบไปด้วยเถียนซีเวยอ่าวรุ่ยเผิง หลี่หลานตี หวังชูหรัน แล้วก็เฉิงเหลยนะคะ คือเขาเมาส์มอยกันฉ่ำมากๆ โดยเฉพาะสมาชิกต่างๆที่เรียวได้บอกไปนะคะ ก็คือมีความแบบคงขำกัน แล้วก็แบบคุยกันสนุกสนาน enjoy สุดๆนะคะ ประหนึ่งว่าเป็นงานรวมรุ่นเป็นงานปาร์ตี้ไปในตัวเลยนะคะ ก็เรียกว่านานๆทีนะคะ ที่เหล่าดาราศิลปินเนี่ยจะได้มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้นะคะ ความสนุกสนานแบบนี้มันก็เกิดขึ้นเป็นธรรมดาค่ะ และสำหรับรางวัลนักแสดงชายหญิงแห่งปีนะคะ ปีนี้ตกเป็นของไปลู่และหลิววี่หนิงค่ะ ก็ต้องบอกว่าสมมงกันมากๆนะคะ และเชื่อว่าแฟนๆหลายคนหวังให้คู่นี้เนี่ยได้มาเจอกันสักครั้งหนึ่งค่ะ คนหนึ่งเป็นสายจ้วง อีกคนหนึ่งก็เป็นลูกรักป่าช้านะคะ งานนี้ถ้าเกิดมาเจอกันเนี่ยจะเป็นยังไงเราก็ต้องแบบรอดูเลยนะ รอคอยอย่างมีความหวังนะคะ ให้คู่นี้เขาได้มาเจอกันค่ะ และนี่ก็คือไฮไลท์ต่างๆในงานนี้นะคะ ที่เปรียวได้นำมาฝากกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีไฮไลท์ไหนเด็ดๆนะคะ หรือว่ามีโมเมนต์อะไรพีคๆเนี่ยยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆ ข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ